ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้พามาชมรถไถยันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าแปด อาร์ นะครับ สามห้าแปด อาร์ คันนี้ย้ำว่าเป็นรถใหม่นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถใหม่ป้ายแดง นะ ก็เดี๋ยวพาดูชั่วโมงก่อนก็ได้นะครับ ชั่วโมง อ่า ชั่วโมงตอนซื้อมาเจ็ดชั่วโมงนะครับ ซื้อมาเจ็ดชั่วโมง ตอนนี้ขึ้นมาเก้าชั่วโมง นะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ ไมล์ดิจิตอล สตาร์ทเครื่องชั่วโมงก็ขึ้นนะครับ อ่า เพราะนั้น ย้ำว่านี่คือรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ยังไม่เคยใช้งาน นะครับ ใหม่ก็คือใหม่ทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีตำหนิอะไร นะ สีสันนี่ก็ใหม่ อยู่ในศูนย์ยังไงก็อย่างนั้นนะครับผม อ่า ดูครับ ยกชุด ท้ายพวกนี้ยังไม่แกะนะ อ่า เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อน อ่า ตัวนี้เป็น วาย เอ็ม สามห้าแปด อาร์ นะครับ ห้าสิบแปด แรงนะครับ สามห้าแปด อาร์ นี่คือ ห้าสิบแปด แรง เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ ที่จอดอยู่ในศูนย์ ก่อนหน้าจะเป็นรุ่น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด แล้วก็ขยับมาเป็น สามห้าแปด นะครับ อ่า นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะ จดทะเบียนให้ปี หกเจ็ด นะครับ อ่า จดปี หกเจ็ด นะ ห้าสิบแปด แรงยันม่า ตัวนี้ นะครับ อ่า ใบดันเป็นของ นาซา นะครับ อ่า เป็นของ คือจริงๆเราได้ตัวเปล่ามา เราก็เลยสั่งใบดันใหม่ นาซา มาติดให้ แล้วก็จะแถมผานหลังใหม่ นาซา ให้นะครับ จะได้อุปกรณ์ใบดันกับผานหลังซึ่งเป็นของใหม่ รถก็เป็นรถใหม่ป้ายแดง นะครับ เล่มปี หกเจ็ดเก้า ชั่วโมงนะครับ สภาพนี้ ซึ่ง ลองเช็คราคาไปที่ศูนย์ยันม่านะครับ ก็ถ้าเป็น รุ่นนี้สเปคนี้ใบดันผานหลังราคาก็ตกไปเกือบล้านนะครับ ราคาตกไปเกือบล้าน เงินสดนะครับ เงินสดตกไปเกือบล้าน นะ แต่คลิปนี้คันนี้ นะ รถใหม่แต่จะขายในราคามือสอง นะครับ ขายในราคามือสอง นะครับ อ่า ดูครับ นะ ในศูนย์ยังไงก็อย่างนั้นครับ สำหรับที่ท่านที่ ต้องการรถใหม่ป้ายแดงแต่ว่าเซฟราคาไปหลายแสนครับคลิปนี้ ราคาที่เสนอขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้อุปกรณ์ใบดันกับผานหลัง แถมส่ง ฟรีนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับนะปี หกเจ็ด ให้เลย นะ สามห้าแปด อาร์ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดถ้า เอฟ ซี อ่า ก็เข้าไปลองเช็คราคาที่ศูนย์ก็ได้ครับ ลองโทรไปถามที่ศูนย์ยันมาว่ารุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ นะครับ อุปกรณ์ใบดันผานหลังนะครับ อ่า ได้ใบดันใหม่ผานหลังใหม่ให้ไปเลย เพราะว่ารถเป็นรถใหม่ เราก็เลยแถมอุปกรณ์ใหม่ให้ไปเลยนะครับ อ่ากับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะเปรียบเทียบกับรถใหม่ป้ายแดงในศูนย์กับรถใหม่ป้ายแดงที่อยู่เคส นะครับว่าเราประหยัดงบประมาณไปเท่าไหร่นะแต่ที่แน่ๆต้องมี สองแสน กว่าๆอยู่แล้วครับน้อยๆอย่างน้อยๆนะประหยัดไป สองแสน กว่าๆนะครับกับได้รถใหม่เหมือนกัน นะ ก็ฝากเป็นทางเลือกครับพิจารณานะ หรือถ้าท่านใดที่ชอบป้ายแดงในศูนย์ก็ไปซื้อในศูนย์ก็ได้ครับเก้าแสนกว่าๆนะเกือบเกือบล้านนะผมถามที่ศูนย์เกือบล้านแต่อยู่นี่มันหกแสนเก้า นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับฝากไว้เป็นทางเลือกครับสำหรับท่านที่ต้องการรถใหม่ราคา พิเศษนะครับอ่าเป็นยันม่า วาย เอ็ม สามห้าแปด อ่าซึ่งก่อนหน้านั้นเคยได้คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ป้ายแดงมานะครับที่ว่ายังไม่เคยใช้งานชั่วโมงก็อยู่ประมาณนี้นะครับหลัก หน่วยหลักหน่วยตอนนั้นน่าจะประมาณ ห้า หก เจ็ด ชั่วโมงเหมือนกันนะประมาณนั้นอันนั้นก็ขาย ต่ำกว่า ราคาในศูนย์อยู่ประมาณสักแสนหนึ่งนะแต่คนก็ถามมาเยอะมากเลยนะแต่คันนี้ ต่ำกว่าในศูนย์น่าจะสองแสนกว่าๆนะครับเพราะนั้นก็ฝากเป็นทางเลือกครับท่านใดสนใจโทรมาครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งรถใหม่ก็คือรถใหม่ครับป้ายแดงนะครับอ่าอุปกรณ์ใบดันใหม่พันหลังใหม่แถมส่งฟรีนะหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันสนใจโทรมาศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ที่เคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคลิปนี้ฝากไว้เพียงรายการเดียวครับรถใหม่ป้ายแดงสนใจโทรด่วนเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับผม